สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าจะมาแนะนำต้นไม้ต้นนี้นะคะ เขามีชื่อในภาษาดัชว่า Apenboom แปลเป็นไทยก็คือต้นหางลิง อีกชื่อหนึ่งก็คือต้นสนงูนะคะ ดูจากลักษณะภายนอกของต้นไม้ก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกันค่ะ เมื่อสิบกว่าปีก่อน ครอบครัวของป้าย้ายมาอยู่ที่เมืองเอเตเลอร์ บางครั้งเมื่อป้าเดินผ่านต้นหางลิงต้นนี้ในสวนหน้าบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ โดยเฉพาะกลางคืน จะรู้สึกอึดอัดแล้วก็กลัวค่ะ แต่นานวันเข้าเกิดความเคยชิน ความคิดก็เปลี่ยนไป เพราะดูๆเขาก็น่ารักดี เลี้ยงก็ง่าย แถมมีใบที่เขียวชอุ่ม เห็นและสดชื่นตลอดทั้งปี มันทำให้ป้านึกถึงเวลาที่ป้าเกิดเจอใครสักคน ที่ครั้งแรกเกิดมีความรู้สึกว่าไม่ถูกชะตากับคนคนนั้นเลย ป้าจะนึกถึงต้นหางลิงนี้เลยค่ะ ที่เขาสอนให้ป้ารู้จักที่จะให้โอกาสคนคนนั้น และก็ตัวเอง ทำความรู้จักกับคนคนนั้น ให้นานกว่านี้แล้วก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะคะ จริงๆแล้วต้นหางลิงก็คือต้นสนที่เกิดและก็เติบโตตามธรรมชาติ ใบจะมีสีเขียวชอุ่มตลอดทั้งปี มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้ ทางตอนกลางและทางตอนใต้ของประเทศชิลี และทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศอาร์เจนตินา เป็นที่น่าเสียดายนะคะ เพราะมีจำนวนที่ลดลงและก็ใกล้จะสูญพันธุ์ค่ะ เป็นเพราะเขาเกิดแล้วก็เติบโตตามธรรมชาติ เลยเจอกับปัญหาไฟป่าบ้าง การตัดไม้ทำลายป่าบ้าง หรือไม่ก็การเลี้ยงสัตว์ ในศตวรรษที่ ยี่สิบ กลายมาเป็นต้นไม้แฟชั่นค่ะ เป็นที่นิยมปลูกกันมากในสวนหน้าบ้านของชาวดัตช์และชาวเบลเยียมนะคะ การดูแลก็ง่ายค่ะ เมื่อยังไม่โตมากก็ให้คอยตัดเล็มปลายๆของกิ่ง แล้วก็กิ่งที่แห้งแล้วก็มีสีเหลืองนะคะ ตัดทิ้งไปได้ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดห้ามตัดยอดเด็ดขาดค่ะ เพราะจะทำให้รูปร่างของเขาเปลี่ยนไปค่ะ จะไม่ได้รูปทรงที่สวยงามเหมือนที่เป็นธรรมชาติของเขานะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องราคากันโดยประมาณนะคะ ขณะที่เขายังอยู่ในกระถางนะคะ ถ้าความสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ราคาก็จะประมาณ สี่สิบเจ็ด ยูโร สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ก็ประมาณ ห้าสิบเก้า ยูโร ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ยูโรค่ะ ป้าก็สังเกตเห็นว่าถ้ามีความแตกต่างกันประมาณ สิบ เซนติเมตร ราคาจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวค่ะ ทีนี้ถ้าต้นนั้นสูงมากคือประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ราคาก็จะประมาณ สามพันหกร้อยสิบเจ็ด ยูโร อืม ต่อไปเรามาดูเรื่องความสูงกันนะคะ เมื่อเขาอายุประมาณ สิบ ปี จะสูงได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เซนติเมตร อายุ ยี่สิบห้า ปี จะสูงได้ประมาณ หนึ่งพัน เซนติเมตร แล้วก็ความสูงนะคะ อาจจะไปได้ถึง ห้าสิบ เมตรค่ะ ต้นที่ ห้าสิบ เมตรต้นนั้นนะคะ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางลำต้นประมาณ สอง เมตรค่ะ และที่สำคัญที่สุดเขาอาจจะมีอายุยืนยาวนะคะ อาจจะมากกว่า หนึ่งพัน ปีค่ะป้าก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ได้รับฟังมาถึงตอนจบ ถ้าชอบก็ให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแอ๋วด้วยนะคะ